สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 23 กรกฎาคม 2567 ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของเลขวิ่งภูเก็ตนะครับ เลขวิ่งภูเก็ต เพิ่นโทรมามื้อเช้านี่ครับผม ครั้งแรกผมว่าจะลงให้มื้ออื่นครับผมเนาะ ผมว่าลงมื้อนี้ดีกว่าครับผม เลขเพิ่นเคยเข้าสามตัวบ่อยมากเด้อครับผมเนาะ 395 ครับผมเนาะ เพิ่นให้มา 539 เลขออก 593 แล้วก็เลขวิ่งก็เข้าบ่อยครับผม เลขวิ่งภูเก็ตนะครับ คลิปนี้ครับ มาแจ้งข่าว FC ทางช่องก่อนครับผม แป๊บหนึ่งครับผม เลขวิ่งสงขลาแจ้งข่าวมาว่าครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ เพิ่นถืก 21 ครับผม 200,000 ครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาว่างวดนี้ครับผมเนาะ งวดนี้นะครับ เช้าวันเลขออกจะมีเลขด่วนครับผม จากผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลามาฝาก FC ทางช่องนะครับ เช้าวันเลขออกนะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ครับผม เพิ่นว่า พหัส งวดนี้พี่มีเลขสายด่วนนะ เช้าวันเลขออกมาฝาก FC ทางช่องด้วยนะ งวดที่แล้วเขาให้มา 36 เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ ก็มาแจ้งข่าว FC ทางช่องต่อครับผม งวดนี้ครับเลขวิ่งสงขลาให้มาครับ วิ่ง 9 บนล่างครับ แล้วก็จับคู่ครับ 395 ครับผม 39 95 35 ครับ ล่างก็วิ่ง 9 ครับ 91 94 ครับ นี่ครับ คลิปนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแห้งแน่ครับผมเนาะ นี่ครับผม เพิ่นถูก 21 ครับผม ถูก 21 200,000 กว่า เพิ่นแจ้งข่าวมาก็มาแจ้งข่าว FC ทางช่องต่อครับผม เพราะว่าเพิ่นแจ้งเพราะว่าวันที่ 1 ครับผมเนาะ วันที่ 1 เช้าวันเลขออก จะมีสายด่วนจากเจ้าของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลา หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลานำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม งวดที่แล้วเขาให้มา 36 นะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ งวดนี้รอก่อนนะครับ เช้าวันเลขออกนะครับ เลขสายด่วนจากเลขวิ่งสงขลานะครับ ต่อมาครับผม มีคนถามมาเยอะมากครับผม พหัสทำไมงวดนี้ไม่เห็นของพี่หนึ่งคาแคร์เลย นี่ครับ พี่หนึ่งคาแคร์ครับ งวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วให้มาครับ เด่นบนอย่างเดียวครับ เด่น 2 ตัวมาตัวครับ 5 กับ 6 ครับ เด่นที่ 6 ครับ นี่ครับ เข้าที่ 6 ครับ จับคู่ครับ 063 ก็ถือว่าเข้าครับผมเนาะ ถ้าจะเล่น 2 ตัวก็เข้าที่ 3663 นะครับ 3663 นะครับงวดนี้ครับ ของพี่หนึ่งคาแคร์ครับของพี่หนึ่งคาแคร์ ให้มางวดนี้ครับบนอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มาครับ0กับ1ครับ0กับ1ครับจับคู่ครับ03 04 05ครับ13 14 15ครับ แล้วก็ชุด3ตัวครับ307 147แล้วก็097ครับ ของพี่หนึ่งคาแคร์ครับผมให้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ ของพี่หนึ่งคาแคร์ครับ ต่อมาครับมาดูเลขล็อกดีกว่าเพราะว่าลงคลิปไป FC ทางช่องกับเห็นครับผมเลขล็อกจากกทมครับบนอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มา4นะครับงวดนี้ให้มา4ครับ จับคู่ครับ4149ครับ4149ครับ แล้วก็ล่างอย่างเดียวครับให้มาครับ7ครับ จับคู่ครับ7071ครับ7071ครับงวดที่แล้วครับนี่ครับล่างให้2บนให้1เลขออก21นะครับ ตามนี้ครับผมเนาะ มาดู ของ ผู้ใหญ่ใจดีจากภูเก็ตดีกว่า ขอโฆษณาแป๊บหนึ่งครับผมเนาะใครสนใจครับผมเบี้ยแก้ครับนี่ครับรับประกันของแท้ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ล็อกเก็ตนะครับนี่ครับ เบี้ยแก้ล็อกเก็ตแล้วก็ กำไลหยกครับนี่ครับ สามารถทักไลน์มาได้นะครับตามเบอร์ขึ้นหน้าจอให้นะครับ ส่วนด้านหลังล็อกเก็ตนะครับด้านหน้าครับผมนี่ครับ ล็อกเก็ตสามารถห้อยคอได้นะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับด้านหน้าครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังครับ ตามนี้ครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็สามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์ตามเบอร์ขึ้นหน้าจอนะครับ มาครับผมมาดูเลขวิ่งภูเก็ตดีกว่าครับผม เลขวิ่งภูเก็ตครับ ให้มาตัวเดียวนะครับบนล่างครับแล้วก็จับคู่ให้ชุด3ตัวเม็ดเดียว แล้วก็ล่างให้มาคู่เดียวครับงวดนี้ครับ เลขวิ่งภูเก็ตครับ เลขวิ่งภูเก็ตครับ ให้มาเม็ดเดียวครับงวดนี้ครับวิ่งบนล่างตัวเดียวครับนั่นก็คือครับวิ่งที่9ครับ วิ่ง9บนล่างครับ เม็ดเดียวครับ วิ่ง 9 บนล่างเม็ดเดียวครับ ลงวันที่ครับ วันที่ 1/8/67 ครับ ส่วนชุดจับคู่ให้นะครับ ชุดจับคู่ให้ ชุดจับคู่ให้นะครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ เพิ่นว่าบ่เอาหลายตัวครับผมเนาะ ไม่เอาหลายตัวนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากภูเก็ตครับ เสียงแหบเสียงแห้งครับผมเนาะ เพราะว่าบ่สบายครับผม ผู้ใหญ่ใจดี จากภูเก็ตครับ จากภูเก็ตครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ บนครับ วิ่ง 9 ครับ บนวิ่ง 9 นะครับ 9เพิ่นว่าครับผมเนาะ วางไว้หลักร้อยนะครับ 9 วางไว้หลักร้อยนะครับ นั่นก็คือครับ 917 นะครับ 917 นะครับ 9 วางไว้หลักร้อยนะครับ 917 เม็ดเดียวครับผม ตัดเล่น 2 ตัวได้ที่ 91 17 แล้วก็ 97 ครับ เพิ่นว่า 9 วางไว้หลักร้อยครับผมเนาะ เน้นย้ำเม็ดเดียวครับ 917 ครับ 917 นะครับ ส่วนล่างครับ ส่วนล่างครับ ล่างครับ ล่างให้มาคู่เดียวนะครับ ล่างครับ ล่างก็วิ่ง 9 ครับ ให้มาคู่เดียวครับ นั่นก็คือครับ 9 5 ครับ 95 ตัวเดียวครับ ล่างครับ ล่าง 95 ตัวเดียวนะครับ บน 917 นะครับ เพิ่นว่าวาง 9 ไว้หลักร้อยครับผม งวดนี้ครับ บนนะครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากภูเก็ตนะครับ ลงวันที่ครับ นี่ครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผม ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอนะครับ ของเลขวิ่งภูเก็ตหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีจากภูเก็ตนะครับ เน้นครับผม บนครับ 9 ครับผมเนาะ เพิ่นว่า 9 วางไว้หลักร้อยนะพหัส 917 นะครับ นี่ครับ เม็ดเดียวครับ ล่างก็ 95 นะครับ วิ่ง 9 บนล่างครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง <coughs> ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ